ร้อยเก้าวิธีกับเทคนิคการใส่ซิลแกนสเตอร์หน้าเพื่อป้องกันไม่ให้ซิล มันฉีกขาดอันเนื่องมาจากแกนฟันเฟืองอ่ามันคมนะครับมันจะทำให้ซิลแกนสเตอร์ของเราขาดนะครับซึ่งเทคนิคที่นำมาเสนอในวันนี้อาจจะเป็นวิธีที่ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ดก็เป็นไปได้นะครับก็ หลากหลายอาจารย์หลากหลายสำนักก็มีสูตรของแต่ละสำนักที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่สุดท้ายผลสรุปมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับก็คือใช้งานได้ปกตินะครับก็อย่างเช่นเคสนี้นะครับบางทีนะครับบางอาจารย์บางสำนักท่านก็ใช้เป็นผ้าเทปพันสายไฟนะผ้าเทปพันสายไฟพันเข้าไปที่แกนสเตอร์เพื่อป้องกันนะครับไม่ให้เวลาเราใส่ซิลเข้าไปนั้นไม่ให้ซิลมันไปตกร่องกิ๊บนะครับถ้าซิลมันไปตกร่องกิ๊บอ่าเรียบร้อยครับตอนเรา ดันต่อไปมันก็ดันไปไม่ได้ดึงถอยหลังสปริงก็หลุดสปริงก็เสียหายนะครับทุกท่านนะก็นะครับสามารถใช้ผ้าเทปพันสายไฟพันเข้าไปก็ได้หรือนะครับใครจะใช้เทคนิคของผมที่นำมาเสนอเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในตอนนี้ก็คือตัดขวดน้ำพลาสติกใสเอามาพันรอบแกนนะครับแล้วก็ใส่ซิลเข้าไปนะครับทุกท่านนะหรือนะหรือ ใครจะทำแบบนี้นะเอา พลาสติกใสเนี่ยนะครับมาโค้งแบบนี้แล้วก็สวมเข้าไปที่ซิลนะครับแล้วก็เอาไปสวมเข้าแกนสเตอร์นะครับซึ่งเทคนิคนี้สามารถนำไปใช้ได้กับแกนเกียร์ด้วยแกนสตาร์ทด้วยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ซิลมันฉีกขาดเสียหายนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะอ่าหรือถ้าใครนะครับอ่าหันซ้ายหันขวาไม่มีขวดน้ำใสไม่มีขวดน้ำแบบบางนะครับกระดาษมันก็ได้นะครับกระดาษที่เป็นมันๆก็ได้นะครับทุกท่านนะอ่าพลาสติกธรรมดาเราก็ได้นะครับเอาครอบแล้วก็เอาดันเข้าไปนะครับทุกท่านนะอ่าตรงนี้นะครับท่านก็อ่านำไปใช้ได้นะครับนำไปใช้ได้แต่ถ้าเป็นในเคสของกระดาษนะครับกระดาษก็อย่าสอดเข้าไปลึกนะครับทุกท่านถ้าเอากระดาษมาม้วนพันอย่าสอดเข้าไปลึกเดี๋ยวเวลาดึงออกกระดาษมันอาจจะขาดนะครับหรือการพันนะครับเอา ผ้าเทปพันก็พันเฉพาะตรงที่เป็นฟันเฟืองเท่านั้นนะอย่าพันเข้าไปลึกนะครับเพื่อนๆก็นะครับเอาเทคนิคนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ก็แล้วกันนะครับก็ หวังว่าจะเป็นวิธีที่ร้อยแปด ร้อยเก้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ดนะครับ <laughs> นำมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆครับ